นี่ครับผม มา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  ผานซีครับผม ยางแห้งเลยครับบริเวณครับผม เหยียบรอบประมาณ เท่าไหร่นะ พันกว่าบ่รอบ พันเจ็ดพันแปดบ่ โอ้แห้งสายใจครับ เราไปแห้งครับผม รูปลักษณ์ก็สวยงาม ไปใส่นอนครับ โอ้เพิ่นสุดงานเพิ่นแล้วครับเพิ่นว่าเริ่มแผลใหม่ครับผม เริ่มแผลใหม่แล้ว สุดยอดสุดยอด ผลงานครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งเต็มเต็มนะครับ มันคักเลยครับผม ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งครับผมผมที่น่าใส่ครับผม นำมาใส่ครับผม จากอินเดียครับ ยันมาไปเปิดโรงงานที่คนครับผม จากอินเดีย ร่วมหุ้นกันครับโซนาลิก้าครับผมมากับโซโซนาลิก้ามาเปลี่ยนเป็นอ่า นี่ก็ โซลิด ครับผม ครับ ผู้ใดสนมกสนใจก็ติดต่อ ตัวแทนจำหน่ายได้นะครับเด้อ ทุกจังหวัดครับผม อันนี้ปัจจุบันคือครับเนี่ย แต่ว่าเพิ่นเขา โครงการอันนี้ก็ สี่สิบเก้าปีป่ะ เพิ่นจ่ายแค่เท่าไหร่ สามแสนสี่แสนครับผม ซ้ำเงินสดนะครับ ผมจ่ายสี่แสนแล้วก็ได้แต่โตรถครับผม ผ่านยังบ่ได้ แล้วมาซื้อเพิ่มครับผม แต่ว่าคนนี้มีผานเดิมอยู่ ผานเดิมเพิ่นอยู่ครับ พวกผานนั่นครับเพิ่นก็เลยซื้อแต่ด้านหน้ามาใส่ครับผม เบิ่งเอาเด้อทุกผู้ทุกคนเลย ผลงานของยันม่า ห้าสิบแปดแรงครับผม เครื่องหัวเข่านี่ครับ สุดยอด ผลงานแล้วครับผม อีกรอบนึงนะครับเนาะ เพราะว่ายังน้ำรถก็เริ่มเมื่อยแล้วครับ เริ่มรู้สึกว่าเมื่อยแน่แล้วมีเหงื่อแน่แล้วครับ ไปมาเบิ่งครับผมการทำงานคุณครับ ฟังเสียงรถพี่น้องฟังเสียงรถบ่ได้เร่งเลยครับ คนนะครับ แต่เบาๆกับไปครับผม ผ่านซีทำได้เนี่ย ครับผม ผลงานครับ ผลงานครับ ดูว่าถือใจคักท่านครับผม ถือใจคักครับท่านว่าครับผม อ้าวติดต่อ ใส่แล้วถือใจท่านว่า บ่ผิดหวังท่านครับ แห้งเหลือใส่เหลือซอย ฟังเสียงรถด้วยพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เร่งคักนะครับ เขาถ่ายอยู่ห้องบ้าน มุมภาพนะครับบัดนี้ เป็นยังไงพี่น้อง แห้งดีบ่ครับ ผมว่าแห้งหนาใส่อยู่ครับผม เสียงรถนิ่มมาก สำหรับผู้มีไรจาก ร้อยไรนะครับผม สบายเลยครับ ลงหน้าก็ได้ครับรุ่นนี้ครับผม เพราะว่ามันเป็นดอกยางกัน ดอกยางสูงครับผม ดอกยางสูง ลงหน้าก็ได้ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่รับชมนะครับผมผม ผมมักกับกดไลค์นะครับเด้อ ชอบกดแชร์ผมนะครับผม เพื่อเป็นแรงกายแรงใจครับผมเพื่อได้ทำคลิปมา ซื้อพี่ซื้อน้องได้เบิ่งครับผม ขอบคุณครับ